พระพรหมวัชรเมธีเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ถวายการต้อนรับแกรนด์ดยุกอ็องรีแห่งลักเซมเบิร์กในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมวัดอรุณราชวราราม พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวัชรเมธีเจ้าคณะภาค 9 เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ถวายการต้อนรับแกรนด์ดยุกอ็องรีแห่งลักเซมเบิร์กในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินมาบำเพ็ญกุศลถวายสังฆทาน และเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมวัดอรุณราชวรารามการนี้พระเดชพระคุณได้นำเสด็จแกรนด์ดยุกอ็องรีแห่งลักเซมเบิร์กและ Ambassador แพทริกเฮอร์เมอร์เอกอัครราชทูตลักเซมเบิร์กประจำประเทศไทยพร้อมคณะเดินเที่ยวชมสถาปัตยกรรมความสวยงามของวัดอรุณราชวรารามซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งที่สำคัญเมื่อวันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา